皆さんこんにちは。
こんにちは。
こんにちは。
成田日本語学校です。今日は成田日本語学校にいるタイ人の学生さんに来てもらいました。インタビューをしたいと思います。よろしくお願いします。
はい。
はい。じゃあ、今から質問します。じゃあ、えっと、リーダー、ジンさん。いいですか？
はい。
ジンさん、じゃあせっかく日本に今、ね、留学で勉強してますので、自己紹介、短い自己紹介していただけますか？
はい。
お願いします。
はじめまして、私はジンと申します。今、日本語学校で勉強しております。はい、タイから来ました。どうぞよろしくお願いします。
はい。ジンさんは一番の、えー、学校さん、チェンマイの一番の学校さんの紹介で成田の日本学校に来ました。はい。では、いくつか質問をさせていただきます。私は日本語ですけど、タイ語で答えてください。お客さんは皆さんタイの人です。
はい。
はい。じゃあ、質問します。皆さん、いつ日本に来ましたか？
うーん。
ก็
มาตั้งแต่ประมาณเมษาเดือนเม
เดือนเดือน
ค่ะไปไปไป
ษา เดือนสาม
เดือนต้นปลายมีนาต้นเดือนเมษาค่ะ
ไปมีนาจนถึงต้นเดือนเมษามามาแยกๆกัน
ไม่พร้อมกัน ใช่
成田の気候はどうですか？
อ้าว
天気。 <laughs>
โอ
มามาแรกๆอากาศยังดีอยู่มาช่วงซากุระบานสวยมากพอสักพักหนึ่งเข้าหน้าร้อนก็
้
โอ้ย
ร้อนมาก
ร้อนมาก
ร้อนตะโกน
ร้อนไม่ไหวร้อนจนแบบโอ้
ร้อนกว่าไทยอีก เออ ร้อนมาก
ร้อนตอนนี้ร้อนแต่ตอนนี้อากาศก็เริ่มดีแล้ว
ดีขึ้นดีขึ้นดีนิดนึงใช่
成田の街はどうですか？
อื
อ๋อ
ม
住みやすいですか？便利ですか？どうですか？
ก็ถ้าถามก็ก็ก็สะดวกสบายนะแบบมีห้างอยู่ใกล้ๆเยอะมีคอมบินีเยอะ
อยู่ง่ายนะ อยู่ได้ เงียบเงียบ
เงียบเงียบ
เมืองเป็นเมืองเงียบเงียบถ้าแบบอืม
เอ่อฟุตบาทเรียบ
เอาเมื่อน้ำไม่ขังน้ำไม่ขังน้ำไม่ท่วมเหมือนไทย
เรีย น้ำไม่ขัง น้ำไม่ท่วมฟุตบาทดี
เออ
แต่ location ก็ดีอยู่นะแบบว่า อยู่ง่ายใกล้สถานีรถไฟด้วย
ไม่วุ่นวายดีอืม
ใกล้พวกคอมบินีพวก
อ่า
ซุปเปอร์อะไรซุปเปอร์ใกล้
ไปเที่ยวไปเที่ยวก็ง่าย
ใช่ใช่
ปั่นจักรยาน ปั่นจักรยานไปได้
ปั่นจักรยานไปได้ทุกที่
เหนื่อยนิดหน่อย
เหนื่อยนิดหน่อย นิดหน่อยเหนื่อยนิดเดียว
สนุกดี สนุกดี
皆さんは学校の寮に住んでますか？
ใช่
ใช่
うん。学校の寮で、 <clears throat> 料理は自分で作りますか？
ใช่
あー、料、
ตามสั่ง
เชฟ
ท่านสั่งท่านสั่ง
料理が上手。
เชฟใช่
เชฟ
อ๋อ
<laughs> 聞いてます。
คนทำอาหาร
<laughs> そうですか。お買い物も近くでしますか？どこでた買い物しますか？
เอ่อยอกคุมาโตะ
อืม
ヨークマート。
คุมาโตะ
あー
อืมลู
โลเปีย
โลเปีย
เปีย
ロピア。あー、とても近いよね。
อืม
ใช่
うん。わかりました。えっと、寮の設備、わかりますか？寮の、うん、設備はどうですか？
เครื่องใช้อะไรเงี้ยใน
อืมในหอเหรอ
ในในหออ่ะ
อ่าร้านร้อย
เออ
ในหอมันมัน
เยนเขาเรียกอะไรไดโซะ
ไม่ไม่เป็นยังไงบ้าง
ไม่ใช่ เครื่องใช้ในหอเป็นยังไงบ้าง
เออ
เออ
อ๋อ
มันพร้อม
แบบครบ
ซื้อ
นะถ้าหอ
ไหม
ซื้อ
โรงเรียน
อะไรเงี้ย
จากไหนโอเคโอเค
อ่ะเออถ้าอยู่หอโรงเรียนก็
ซื้อ
เออก็
ครบ
ก็มีครบทุกอย่างเนาะครบครบ
ก็มีครบเครื่องซักผ้า
ไมโครเวฟไมโครเวฟ
ไมโครเวฟ ตู้เย็น
เครื่องทำน้ำอุ่นอะไรเงี้ยอืม
เครื่องทำน้ำอุ่นที่ต้องซื้อก็เป็นพวกไดร์พวกอะไรของใช้ส่วนตัว
ใช่เพราะเอามาจากไทยใช้ไม่ได้
ใช่
เออใช่เอามาจากไทยใช้ไม่ได้
ใช่ จากไทยใช้ไม่ได้ไม่ต้องเอามา ไม่ต้องเอามา
หนัก
เหมือนกำลังไฟมันต่างกัน
อ่าใช่ใช่ใช่วัดต่างกัน
ถ้าจะเอามาก็พกหม้อแปลง
เติม
เอาจริงๆก็เตรียมเตรียมแต่ของใช้ส่วนตัวของตัวเองมาเพราะว่าที่หอพักเขาก็คือมีมีหมดเลย
มีหมดเลย
ยายเลย
ครบทุกอย่าง ซื้อไอ้อะไรนะ
location หอดีนะแบบใกล้
ตู้ เตียงฟูกเนาะผ้าห่มอะไรอย่างงี้มีหมดแล้ว
学校の寮から学校までどうやって来ますか？
อ๋อ
ก็ปั่นจักรยานมา
อืม ปั่น
ปั่น
ได้
ปั่นจักรยานมา
จักรยานมาใกล้มาก ใกล้มาก
เดินก็ได
เดินก็
ห้านาที
้ถึง
ได้ปั่นจักรยานก็ได้
อืม
เดินก็สิบนาทีป่ะ
ห้านาทีถึง
ใช่
จักรยานก็ห้านาที
ห้านาที
ประมาณนั้น
では学校の授業はどうですか？毎日学校どうですか？
โอ้
เออ
อ๋อ
โอ้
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 ก็ ก็เรียน เรียน คือจะมีพักทุกคาบเนาะ
พักห้าสิบนาที
คาบหนึ่ง
ห้าห้านาที
ห้าถึงสิบ
ห้า
ก่อนแล้วก็สิบนาทีแล้วก็ห้านาที
นาที
อืม
อืมแต่ว่าได้เรียนทุก
เรียนครบ
เรียนครบทุกวิชาในวันเดียวอะไรเงี้ย
อืมเรียนทุกอย่าง
อืม ใช่
ใช่
หนึ่งวัน
ก็อยู่ไปเรื่อยๆก็จะชิน
<laughs>
อืม ก็จะชิน ชิน
ชินดะ
ไม่ใช่ ชิน
先生の、学校の先生の教え方はどうですか？
โอ้ทุกคนสอนดีเนาะ
อืมวิธีสอนเหรอ
สอนดีนะ
สอนด
สอนดี
ดีใจดี
ีใจดี
ใจดี
ใจดีแล้วก็
สอนเข้าใจ
อืม ถ้าถ้ามาแรกๆก็จะ
ไม่เข้าใจอะไรก็อืมถามได้ถามได้ตลอด
มีเกมให้เล่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
เขาก็จะ
ช่วงปรับ
ใช่ใช่
แบบมี energy ในการสอนที่แบบว่าเออ
ตัว อืม
ดูไม่ค่อยน่าเบื่ออะไรเงี้ย
อืม
เซนเซแต่ละคนก็จะมีวิธีการสอนที่ที่ต่างกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต่างกัน
クラスで違う国の友達はできましたか？
โอ้เยอะเลยเนอะ
โอ้โหเยอะอ่ะเยอะทุกชาติ
เยอะ หลายหลากหลายชาติ
ทุกชาติ
จะพูดภาษาเวียดนามได้อีกภาษาละ
เออจริง
เออเกือบ
เวียดนามเนปาลศรีลังกา
เราก็จะแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมพูด
จริง
พูดได้หลายภาษาเลย
สอน ก็สอนเขาพูดไทยไปเลย
เออเพื่อนเดี๋ยวนี้เพื่อนในห้องก็คือ
ทุกวันนี้ก็คุยภาษาไทยแล้วนะ
เพื่อนคุยภาษาไทยด้วย
คุยภาษาไทย
うん。
อย่างอย่างหมูยอก็คือมีเพื่อนคนจีนก็สื่อสารภาษาจีนด้วยอะไรเงี้ยในระหว่างเรียนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม แต่
อย่างน้องนุ่นก็คือจะพูดเวียดนามได้แล้ว
อ่า
หน้าเหมือนเปล่า
หน้าเหมือนปะ
อ๋อหน้าเหมือนหน้าเหมือน
แล้ว เออเป็นทุกชาติแล้วยังเป็นคนไทยจริง
เออ
ใช่
成田日本語学校を卒業した後の目標はありますか？
อ๋
หลังเรียนจบอยาก
目的。
อ
ทำอะไร
うん。
อ๋อ
อะไรนะ
จริงจัง ไปจุด
อืม
ประสบจุดมุ่งหมายไหม
เยอะอยากทำเยอะ
ก็จีนก็จะทำงาน
อืมน่าจะหางานทำต่อที่นี่ค่ะ
น้องก็น่าจะเรียนเซนมง
อาจจะเรียนแซมมุงต่อ
ต่อ
อาจจะ
ส่วนนี้ก็คิดคิดกันอยู่
คิดอยู่
ทำอะไรเปิดบริษัท
เออก็อาจจะทำธุรกิจเกี่ยวกับแบบว่าที่ญี่ปุ่นกับไทยอะไรอย่างนี้นำเข้าของ
นำเข้า
ใช่ใช่แต่ละคนก็
ชิแป้งอะเปิดเปิดอะไร บริษัท
เหมือนกำลังคิดกันอยู่ว่าจะเอาความรู้จากที่นี่ไปไปต่อยอด
ยังไง
ชีวิตตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
皆さん、アルバイトはしてますか？
ใช่
ใช่ใช่
ใช่
どんなアルバイトしてますか？
อ่า
เราสามคนเหรอทำ
อ๋อทำทำจริงๆ
ทำอยู่ร้าน
ทำ
ทำคุระซูชิทำ
ตอนแรกทำพิซซ่าก่อนโรงงานพิซซ่าก่อน
ทำพิซซ่าทำโรงงาน
ทำโรงงาน
ไปทำโรงงานเคยไปทำทั้งโรงงานทำร้านอาหารไทยทำ
อืม ร้านซูชิ
ร้านซูชิ
ร้านอาหารซูช
ตอนนี้
ให้คน
ิ
ทำซูชิอยู่
ญี่ปุ่นใช่
ใช
ก็โอ่เค
เป็นอายุน้อยร้อยงาน
โอเค
ใช่เปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ
เอาเปลี่ยนงานเอาเปลี่ยน
อันนี้ไม่ชอบ
เปลี่ยนงานทุก
ไปเรื่อย
ก็ลาออก
เดือน
หลากหลายหลากหลายอยู่เลยหรอ
เหมือนถ้า
งานงานหาง่ายที่นี่งานหาง่าย
เอองานเยอะ
อืม
มาก
งานเยอะงานเยอะ
ถ้าสมมุติว่าน้องๆคนไหนที่กังวลว่ามาที่นี่แล้วจะไม่มีงานทำอะไรเงี้ยค่ะคือทุกคนส่วนใหญ่ก็คือหางานได้
ยื่นยื่นแบบ ไม่มีงานทำอะไรเงี้ย
อืมงาน
งานเยอะงาน
เขารับอ่ะ
หางาน
เยอะ
เยอะใช่งานเยอะ
หาง่ายมาก
แต่
งานแบบ
ที่กุระก็ตอนแรกๆก็ไม่ค่อยชินหรือแบบจำชื่อไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม เออเออเออใช่ใช่
แต่พอเริ่มแบบเดือนนึงก็อืมเริ่มทำได้แล้ว
มันเริ่มชินเริ่มแบบว่า
คุยกับพนักงานในร้านอะไรเงี้ย
อ่าใช่ค่ะ
ก็สนุกดีค่ะ
皆さん、お休みの日、学校もお休みです。アルバイトもお休みです。そういう日は何をしてますか？
ทำอะไร
อืม
วันหยุดถ้าไม่ได้ไปทำงานที่เรียน
วันหยุดช่วงแรกๆช่วงแรกจะมี energy ในการไปเที่ยว
ไปเที่ยว
ก็คือแบบ
โตเกียว
บ่อย
ไปเที่ยวบ่อย
โตเกียว
โตเกียว
ไปเที่ยว
มากไป
ไปโตเกี
บ่อยเข้าโตเกียวแทบทุก
โตเกียวไป
ยว
วีค
ทะเลไป
มันเข้าโตเกียวประมาณชั่วโมงครึ่งมั้งเข้าไปใน
อ่าใช่
แป๊บเดียว
แต่ละย่านแป๊บเดียว
จากที่นี่ไป
อืม
ไปง่าย
โตเกียวชั่วโมงครึ่ง
แบบอุเอโนะไปไหน
ก็เหมือนรถติดที่ไทยอ่ะเออก็ได้นั่งได้อยู่
อ่าใช่ ไปทุกวีคจริงๆนะเมื่อก่อนแต่ว่าทุกวันนี้
อืมส่วนหลังๆก็นอน
หมด energy
นอนหมด energy หมดแล้ว
นอนเที่ยวแถวหอ
เที่ยวแถวหอแบบไปแค่นาริตะ
ไปร้านกาแฟแถวหอ
นาริตาซัง
ซังก็พอ
เอออะไรเงี้ยเออใกล้ๆพอ
จริงเหนื่อยแล้ว
เดี๋ยว
ไปหาคาเฟ่ใกล้ๆพอจบ
อืมเยอะมากร้านขนมที่นี่เยอะมาก
จริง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 
<clears throat> 皆さん日本に来てから少し時間経ちましたけど、今まで日本の生活で困ったこと、驚いたこと、何か
เรื่องที่ใช้ชีวิตได้ลำบากเหรอ
ありますか？
อืมปั่นจักรยาน
อืมปั่นจักรยาน
อยู่ที่ไทยไม่เคยปั่นด้วยมั้งค่ะก็เลยแบบว่า
อืม
แล้วมันแบบมัน
พอมาที่
มัน
เป็นทาง
นี่อ่ะ
เหนื่อย
ที่ค่อนข้างชันแบบ
อ่าใช่
มันจะไม่เหมือนถนนบ้านเราที่แบบว่าเออ
ที่นาริตะอ่ามันจะเป็นขึ้นเขาลงเขาอย่างเงี้ยมันก็แบบเหนื่อย
ใช่ ตอนลงก็สนุกอะ
สำหรับคนอ้วนอะเนาะ เหนื่อย
อ๋อใช่แล้วมันก็จะแบบ
จักรยานต้องมีแล้วพี่แป้ง
ถ้าถ้าอยู่ไทย
แต่ก็
เกียร์เกียร์จักรยานต้องมีเกียร์
มันอยู่ไทยมันจะแบบคึกคืนใช่ไหมอยู่นี่มันจะแบบ
เออ
พอแบบเย็นมันก็จะเริ่มเงียบแล้วถ้าคนที่แบบ
เงียบๆหน่อย เออไม่ค่อยมีคนอะไรเงี้ย
เงาเงาอาจจะแบบว่า
มัน feel ต่างจังหวัดแหละแต่ว่ามันแบบดันเจริญกว่าต่างจังหวัดบ้านเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม มันไม่ได้แบบว่าโอ้โหอยู่โดดเดี่ยวเนาะก็ยังมีให้เที่ยวอะไรเงี้ย
อ่าใช่ใช่
มันไม่ไม่ใช่แบบว่าเป็นเมืองเหมือนโตเกียวแต่ว่ามันก็มันมันเป็นเมืองที่สงบแต่ว่าสะดวกสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
อืมใช่ ไม่ได้ลำบากในการใช้ชีวิต
อืม
これからタイから日本に留学に来たいっ
อืม
て人がいますね。
อืม
何か、うん、準備をする、しといておいた方がいいこととか何かアドバイスありますか？
เอาเลยค่ะ
อืม
มีคำแนะนำ
คำแนะนำที่ต้องเตรียมนะคือ
เตรียมใจก่อนเลยว่าต้องปั่นจักรยานเตรียมใจก่อนเลย
เตรียมใจ เตรียมใจหนึ่ง
ปั่นจักรยานแน่นอนอืม
ปั่นจักรยานหนึ่งแล้วก็ เรียนจริงๆเรียนก็สำคัญนะก่อนก่อนมาก็เรียนสักสิบสักสิบบทก็ยังดี
ให้มีพื้นฐานหน่อยอืม
ให้มันมีพื้นฐานหน่อยอะเวลามาโรงเรียนแล้ว
จะได้ฟังเขาได้
ใช่
ใช้ได
แล้ว
้
เพราะว่าที่นี่เขาญี่ปุ่นล้วนอะ
เวลา อืมเวลาสอบแยกคลาสอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไปเรียนห้องที่มันแบบมันโอเคกับเรามันไม่ช้าเกินไปไม่เร็วเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เร็วเกินไป
เตรียม
อืม
พวกยาประจำตัวเตรียมเลย
ยาใช่ยา
เพราะว่าอากาศเปลี่ยนบ่อยมาก
เตรียมบ่อย
ใช่
เป็นภูมิแพ้ก็คืออืมหนัก
จริง
อืมใครที่แบบฮอร์โมนฮอร์โมนไม่ค่อยดีแล้วอยู่ที่ไทยต้องกินยาคุมเพื่อให้เมนมาปกติก็
เตรียมมาด้วยเพราะว่าที่นี่มัน
ก็เตรียมมาด้วยที่นี่ซื้อไม่ได้
อืม
อ๋อ
อืม
ซื้อยายากอ่ะ
ซื้อยายากหน่อย
เฮ้ยข้อนี้หน่อยดิ
อ่า
ข้อนี้หน่อยดิอ๋อ
แล้วก็
ข้อนี้หน่อย
แล้วก็เตรียมเตรียมเตรียมตัวมาที่นี่คือใช้ชีวิตง่ายกว่าที่ไทย
อืม
ความสะดวกสบายที่เธอจะได้รับมันจะแบบเดินขึ้นบัสได้นั่งอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันเยอะแยะไปหมดแบบขึ้นรถไฟใช้บัตรเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ก็เตรียมอะไรความรู้พื้นฐานแล้วก็ของใช้ส่วนตัวเนาะ
อืม ใช
ถ้าได้เที่ยวได้เที่ยวแน่นอนเพราะว่าใกล้โตเกียวมากเมื่อก่อนแบบเข้าทุกวีคเลยอย่างเงี้ย
่ อืม
สนุกสนุกสนุกไม่ได้ไม่ได้ใช้
กลับก็ง่ายเนาะเพราะว่าสนามบินอยู่นี่
เออสนามบินก็
กลับ
กลับ
อยู่
ไทยเหรอ
ไทยก็ง่าย
นี่เออกลับไทยก็ง่าย
กลับไทยก็ง่าย
อืมไปเที่ยวไปเที่ยวเกาหลีก็ง่าย
ได้
เออใช่ใช่
อืม
เอา
อ่ะ
อยู่
เอา
เอา
นี่ก่อน
ยังไม่ได้ไปอ่ะเอาเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ
อยู่นี่ก่อน
เออโอเค
เอาแนะนำไหม
ก็ถ้า <laughs> ถ้าที่ต้องแนะนำก็พวกพวกของใช้ประจำตัวยายาที่ใช้เป็นประจำอะไรเงี้ยค่ะถ้าสมมติว่าร่างกายไม่สบายอะไรเงี้ยมันจะทำให้ยิ่งคิดถึงบ้านอะไรเงี้ยก็
สว
เอออ่าเนี่ย homesick ก่อนเลยอันดับ
ก็แค่นั้น <laughs> อืม ใช่
อืม
แรก
ใช่
มันก็คงเป็นกันหมดแหละแต่
จริงจริง
ถ้าถ้า
ใช่
ว่าสักสักสี่ห้าหกเดือนก็คงจะดี
แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยว
เออ
ขึ้น
ก็ชินเดี๋ยวก็ชิน
ชินขึ้น
ถ้ากำจัดอาการ
เดี๋ยวก็เพื่อนเยอะ
homesick ได้ก็คือจะอยู่ที่นี่สนุก
สนุก
ค่ะอืมใช่
อยู่กับเพื่อนเจอเพื่อนคุยกับเพื่อน
แต่ว่าแต่ฉันก็ไม่เป็นนะ homesick มันก็มีทั้งคนเป็นคนไม่เป็นอืม
อืมอืมคนเป็นอยู่นี่
อืม
今日ここにね、来てくれたごにんの学生さん、まあ、他にもタイの学生さんいますけれども、本当に、えーと、よく勉強ね、頑張っています。で、教える先生方も、本当皆さんすごくよく頑張ってくれるので、とても嬉しいと喜んでます。はい。ですから、また新しいタイの学生さん来てほしいんです。なので、ぜひ、あのー、皆さん成田を選んでいただければと思いますので、よろしくお願いします。今日は皆さん本当にありがとうございました。
ございます。
なんか。ありがとうございます。
バイバイ。
バイ。
มากันเยอะๆ